ครับวันนี้พวกเราผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลครับก็ขออนุญาตมาแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับการเดินหน้าในการยื่นชุดกฎหมายเปลี่ยนประเทศนะครับ อาจจะเท้าความกันนิดนึงครับว่าเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหากเราจำกันได้ทางพวกเราผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลได้มาที่พื้นที่แห่งนี้นะครับเพื่อแถลง ถึงการยื่นชุดกฎหมายเปลี่ยนประเทศนะครับซึ่งเรารวบรวมมาทั้งหมด สิบสี่ ชุดสอดคล้องกับ สามร้อย กว่านโยบายที่เราได้สื่อสารไว้กับพี่น้องประชาชน โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเราได้ยื่นชุดกฎหมายไปทั้งหมด สอง ชุดนะครับชุดที่หนึ่งประกอบไปด้วย ห้า ร่างคือชุดของการปฏิรูปกองทัพนะครับชุดที่สองประกอบไปด้วยสองร่างนะครับเกี่ยวกับชุดการปิดกั้นหรือว่าการแก้ไขปัญหาทุนผูกขาดนะครับ วันนี้วัตถุประสงค์การแถลงข่าวก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งก็อยากจะมาอัปเดตนะครับความคืบหน้าของสองชุดเจ็ดร่างนั้นนะครับแล้วก็ส่วนที่สองอยากจะมาอัปเดตถึงการเดินหน้าในการยื่นอีกสามชุดกฎหมายนะครับในวันนี้ ในส่วนของการอัปเดตสองชุดแรกที่เรายื่นไปแล้วนะครับก็ต้องเรียนว่าในบรรดาเจ็ดร่างที่เราได้ยื่นเข้าไปนั้นตอนนี้เราได้รับแจ้งมาว่าอาจจะมีสองร่างนะครับที่อาจจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับซึ่งถึงแม้สมาชิกของพรรคก้าวไกลหลายคนเคยได้แสดงออกก่อนหน้านี้นะครับว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับกลไกนี้นะครับที่มีการตีความว่าร่างใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับการเงินนั้นจะต้องส่งไปให้นายกรัฐมนตรีนั้นรับรองนะครับแต่ถ้าเราพยายามจะทำความเข้าใจถึงเจตนาของการมีกลไกนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเจตนาหลักๆนั้นคือการพยายามจะเขียนกติกาเพื่อไม่ให้สภานั้นผ่านกฎหมายที่ไปผูกมัดฝ่ายบริหารนะครับเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณ ถ้าเราเข้าใจถึงเจตนานี้แล้วเนี่ยถึงแม้กระบวนการทางกฎหมายนั้นเนี่ยจะต้องมีการส่งสองร่างนี้ไปให้นายกรัฐมนตรีรับรองก่อนที่จะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยแต่เราก็หวังว่านะครับ จะไม่มีเหตุผลใดๆนะครับที่นายกนั้นจะไม่รับรองสองร่างนี้ด้วยสองเหตุผลครับเหตุผลที่หนึ่งในส่วนของเนื้อหาสาระนะครับถ้าเราพิจารณาจากสองร่างที่ถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินเราจะเห็นว่าในเนื้อหาสาระนั้นเนี่ยไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่ไปผูกมัดนะครับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณของฝ่ายบริหารหรือว่าจะไปเพิ่มภาระการจัดสรรงบประมาณให้กับฝ่ายบริหารนะครับในส่วนของร่างกรมนนะครับหนึ่งในสองร่างที่ถูกตีความเป็นร่างการเงินนั้นเนี่ยจะเห็นว่าข้อเสนอในการยกเลิกหรือว่ายุบกรมนนั้นน่าจะเป็นการลดภาระงบประมาณของฝ่ายบริหารมากกว่าไปเพิ่มนะครับในส่วนของอีกร่างหนึ่งก็คือร่างพรบรับราชการทหารเกี่ยวกับการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารที่ถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนั้นจะไปเพิ่มภาระงบประมาณเสมอไปเพราะว่าถึงแม้จริงอยู่ว่าเรามีการเขียนมาตรานะครับที่อยากจะให้ฝ่ายบริหารนั้นมีการทบทวนเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของสวัสดิการของพลทหารให้มีความสอดคล้องกับค่าครองชีพและสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับแต่ว่าอีกข้อเสนอหนึ่งของการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารก็คือการลดจำนวนกำลังพลที่อาจจะไม่จำเป็นหรือว่าเป็นการขอเกินต่อความจำเป็นในการรักษาความมั่นคงดังนั้นก็ไม่ได้ปรากฏชัดว่าการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารนั้นจะเป็นการเพิ่มภาระงบประมาณแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับส่วนเหตุผลข้อที่สองครับคือหากเราพิจารณาเรื่องจังหวะเวลาเวลาในการยื่นร่างเหล่านี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลรักษาการนะครับผมก็หวังว่าถึงแม้รัฐบาลรักษาการอาจจะมีอำนาจเชิงกฎหมายนะครับในการตีความว่าจะรับรองร่างการเงินเหล่านี้ หรือว่าในการพิจารณาว่าจะรับรองร่างการเงินเหล่านี้หรือไม่แต่ผมก็หวังว่านายกรักษาการนั้นจะไม่ใช้อำนาจดังกล่าวไปผูกมัดหรือว่าไปขัดขวางเจตจำนงของรัฐบาลใหม่นะครับ และหากนายกรักษาการจะมีความกังวลว่าสภาจะผ่านกฎหมายที่ไปผูกมัดรัฐบาลใหม่หรือเปล่าผมก็อยากจะคลายข้อกังวลนั้นโดยการชี้แจงว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลใหม่จะหน้าตาเป็นอย่างไรรัฐบาลใหม่ก็ต้องประกอบไปด้วยพรรคการเมืองที่ก็มีตัวแทนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วนะครับดังนั้นหากกฎหมายนี้ถูกพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่มีสสอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรก็สามารถใช้ดุลพินิจได้ครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการผ่านกฎหมายนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้หากได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ในบรรดาเจ็ดร่างที่เรายื่นไปแล้วจะมีสองร่างนะครับผมย้ำก็คือว่าร่าง ของการยกเลิกกรมนนะครับแล้วก็ร่างของการยกเลิกการบังคับเกณฑ์อาหารเนี่ย ที่ถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินแล้วต้องให้นายกรักษาการนั้นเซ็นรับรองก่อนจะบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผมก็หวังว่านายกรักษาการจะไม่ใช้อำนาจดังกล่าวในการขัดขวางร่างกฎหมายสองฉบับนี้ ส่วนวาระที่สองของการแถลงข่าววันนี้ครับคือการมาอัปเดตถึงการเดินหน้าในการเสนอชุดกฎหมายอีกสามชุดนะครับก็เป็นชุดที่สามชุดที่สี่แล้วก็ชุดที่ห้าจากสิบสี่ชุดกฎหมายในการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับวันนี้สามชุดที่เราจะเสนอนั้นประกอบไปด้วยทั้งหมดเก้าร่างนะครับชุดที่หนึ่งนะครับเป็นชุดเกี่ยวกับการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นหรือว่าการปลดล็อกท้องถิ่นซึ่งประกอบไปด้วยสี่ร่างด้วยกันนะครับมีร่างพรบแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจที่เสนอโดยคุณวรภพนะครับเป็นการพยายามจะกระจายอำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะให้กับท้องถิ่นนะครับร่างที่สองนะครับเป็นพรบขนส่งทางบกนะครับเสนอโดยผู้แทนหรือว่าสสสุรเชษฐ์นะครับก็เป็นการพยายามให้ท้องถิ่นนั้นมีอำนาจในการ จัดทำขนส่งสาธารณะกำหนดเส้นทางกำหนดราคาได้อย่างสอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่มากขึ้นนะครับฉบับที่สามนะครับเป็นพรบถนนนะครับเสนอโดยสสสุรเชษฐ์เช่นกันนะครับก็เป็นการพยายามจะ จัดระบบถนนนะครับแล้วก็โครงสร้างว่าลำดับชั้นของถนนเราให้เป็นระบบมากขึ้นแล้วก็มีการกระจายอำนาจและงบประมาณสู่ท้องถิ่นอย่างเป็นธรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็ร่างฉบับที่สี่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจคือการปลดล็อกการเวนคืนนะครับก็เป็นการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นนั้นมีอำนาจในการเวนคืนพื้นที่ได้อย่างสอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่มากขึ้นเสนอโดยสสณัฐพงศ์นะครับชุดที่สองครับเป็นชุดเกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตนะครับประกอบไปด้วยสองร่างนะครับร่างที่หนึ่งเป็นร่างพรบข้อมูลข่าวสารสาธารณะนะครับเพื่อทำให้ประชาชนนั้นมีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสาธารณะทำให้รัฐนั้นต้องเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสนะครับโดยยึดหลักเกณฑ์ที่เรียกว่า Open by Default ก็คือเปิดเป็นหลักแล้วก็ปกปิดเป็นข้อยกเว้นหากจะมีการปกปิดข้อมูลอะไรทางรัฐต้องมาชี้แจงและให้เหตุผลกับประชาชนนะครับซึ่งอันนี้ถูกเสนอโดยสสวรภพนะครับร่างที่สองภายใต้กลุ่มหรือว่าชุดป้องกันการทุจริตนะครับคือร่างพรบอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งเป็นความพยายามในการจะรื้อเรื่องระบบการออกใบอนุญาตนะครับเพื่อทำให้กระบวนการขอใบอนุญาตของประชาชนนั้นมีความสะดวกสบายมากขึ้นและก็ปิดช่องการทุจริตหรือว่าการ จ่ายสินบนที่อาจจะเกิดขึ้นหากมีใบอนุญาตเยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็มีการใช้ดุลพินิจมากจนเกินไปนะครับอันนี้ก็เสนอโดยสสวรภพเช่นกันครับส่วนชุดที่สามครับ ชุดสุดท้ายที่เราจะยื่นในวันนี้นะครับก็ประกอบประกอบไปด้วยสามร่างนะครับร่างที่หนึ่งคือการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับหรือว่าที่หลายคนคุ้นเคยกันในนามพรบสมรสเท่าเทียมนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้เสนอร่างมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าทำไมเราถึงใช้กลไกในการยื่นเข้าไปอีกรอบหนึ่งทั้งที่มีร่างที่ค้างอยู่ในวาระที่สองและสามอยู่แล้วนะครับร่างที่สองก็คือร่างพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศนะครับเสนอโดยคุณธัญวัจน์เช่นกันนะครับแล้วก็ร่างที่สามซึ่งวันนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราจะยื่นร่างนี้ในวันชนเผ่าพื้นเมืองสากลนะครับก็คือร่างพรบคุ้มครองสิทธิ์ของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์และก็ชนเผ่าพื้นเมืองเสนอโดยสสเล่าฟังนะครับก็เพื่อลงรายละเอียดในสองร่างนะครับที่อาจจะเป็นที่จับตามองในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ตัวแทนผู้เสนอนะครับทั้งคุณธัญวัจน์และก็คุณเล่าฟังและพี่น้องชาวชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองมาชี้แจงเพิ่มเติมครับ
วันนี้ก็มาแถลงข่าวเกี่ยวกับประเด็นสมรสเท่าเทียม อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ สถานการณ์การเมืองการจัดตั้งรัฐบาลนั้นยังไม่มีความแน่นอนนะคะ และที่สำคัญวันนี้เราก็ยังไม่มีแนวทางที่จะโหวตนายกรัฐมนตรี นั่นหมายถึงว่าการตั้งคณะรัฐมนตรีอาจจะไม่เป็นไปตามเวลาที่ควรจะเป็นนะคะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้นค้างพิจารณาจากสภาชุดที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วเราจะต้องยืนยันภายใน หกสิบ วันนับจากวันที่ สี่ กรกฎาคม วันที่เราเลือกนายก วันที่เราปฏิญาณตนที่สภา เพราะฉะนั้นต้นเดือนหน้านะคะ คือกันยายน วันที่ สาม กันยายน หากไม่มีการยืนยันกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้น กฎหมายสมรสเท่าเทียมก็จะตกไป
ผมเราฟังบัณฑิตทัศกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนเครือข่ายชาติพันธุ์นะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับวันที่เก้าสิงหาซึ่งเป็นวันที่ถูกประกาศให้เป็นวันชนเผ่าพื้นเมืองสากลนะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลแล้วก็เครือข่ายชาติพันธุ์เราถือโอกาสวันนี้นะครับเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับแล้วก็เราจะถือให้เป็นวาระในการผลักดันโดยเฉพาะเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ชายขอบชายขอบของชายขอบในสังคมนี้อีกนะครับปัจจุบันนะครับกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองและกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศไทยมีประมาณหกล้านคนนะครับเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงมีประมาณสองล้านคนซึ่งกลุ่มเหล่านี้แหละครับเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายและนโยบายของรัฐที่ไม่เป็นธรรมนะครับโดยเฉพาะ อยู่ในพื้นที่ที่ถูกประกาศให้เป็นเขตป่าประเภทต่างๆถูกจำกัดสิทธิ การพัฒนา สิทธิในสัญชาติสิทธิในที่ดินทรัพยากรวิถีชีวิตรวมทั้งเรื่องของการพัฒนาโอกาสในการสร้างอาชีพใหม่ๆในพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ เป้าหมายในการยื่นกฎหมายฉบับนี้ก็เพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างโอกาสให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์มีโอกาสเข้าถึงสิทธิต่างๆได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมมากขึ้นนะครับ โดยปัญหาก็คือว่าแม้ว่าทุกวันนี้นะครับกฎหมายของรัฐบาลกฎหมายของรัฐไทยนะครับโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญได้บัญญัติรับรองว่าพลเมืองทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันนี่คือโครงสร้างนะครับแต่ในทางปฏิบัติสิ่งที่เราพบก็คือว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็ยังถูกเลือกปฏิบัติทั้งโดยการมีกฎหมายมีระเบียบมีนโยบายในระดับปฏิบัติได้ออกมา รวมทั้ง อคติที่เอ็นเกรนหรือว่าฝังอยู่ในความคิดของสังคมไทยเนี่ย ทำให้ปฏิบัติการต่างๆของเจ้าหน้าที่นะครับทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยไม่มีโอกาสในการเข้าถึงสิทธิต่างๆได้นะครับ โครงสร้างของกฎหมายฉบับนี้มีอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นการบัญญัติรับรองสิทธิ์แล้วก็เป็นการห้ามโดยเฉพาะการห้ามไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติหรือการ กระทำการใดๆที่นำไปสู่การสร้างความเกลียดชังสร้างอคติต่อกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการจัดโครงสร้าง ตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการส่งเสริมและก็คุ้มครองสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ แล้วก็เรื่องสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือการ ประกาศเขต พื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง เพื่อที่จะนำไปสู่การ เพื่อเพื่อเป็นการออก ระเบียบใหม่นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในเขตป่าซึ่งเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับทุกวันนี้มีกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ห้าฉบับที่ซ้อนทับอยู่ จำกัดสิทธิ์ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถนนไฟฟ้าประปานะครับจำกัดสิทธิ์ในที่ดินนะครับสิทธิ์ในการใช้ทรัพยากร เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย มีวิถีมีคุณภาพชีวิตที่ล้าหลังกว่าคนทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับใหม่นี้ต้องการที่จะไปออกตัวระเบียบเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเหล่านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญของตัวกฎหมายฉบับนี้